แถลงการณ์ แสนสิริ ชี้แจงซื้อที่ดินถูกต้องตามหลักกฎหมายและธรรมาภิบาล โปร่งใสตรวจสอบได้ ยืนยัน เศรษฐาทวีสิน ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและรับรู้ขั้นตอนวิธีการในการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดิน ตามที่ถูกกล่าวหาเหตุเป็นความรับผิดชอบผู้ขาย วันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตามที่สื่อมวลชนนำเสนอข่าวพาดพิงถึง คุณเศรษฐาทวีสินว่า เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารสูงสุดและกรรมการของบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน ได้มีส่วนร่วมในการหลีกเลี่ยงภาษีในการซื้อขายที่ดินของแสนสิริ เป็นเหตุให้รัฐต้องสูญเสียรายได้เป็นเงินหลายร้อยล้านบาทนั้น บริษัทขอชี้แจงว่า สัญญาจะซื้อจะขายที่ดินแปลงดังกล่าวระหว่างแสนสิริกับผู้ขาย กำหนดให้ผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบภาษีอากร ค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์ทั้งหมดประกอบกับเป็นหน้าที่ตามกฎหมายของผู้ขายในการเสียยภาษีอากรข้างต้นด้วยแสนสิริมีหน้าที่ชำระราคาให้ครบถ้วนตามที่ตกลงกัน และรับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินเท่านั้นแสนสิริไม่ได้รับรู้หรือเกี่ยวข้องใดๆในวิธีการหรือการดำเนินการใดๆทางภาษีอากรของผู้ขายตามที่ได้มีการกล่าวอ้างดังกล่าวและไม่ได้รับประโยชน์ใดๆจากการประหยัดภาษีและค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์ของผู้ขายในการซื้อขายที่ดินของแสนสิรินั้นคุณเศรษฐาเมื่อครั้งซึ่งเป็นผู้บริหารสูงสุดและกรรมการของแสนสิริจะมีส่วนร่วมเฉพาะในขั้นตอนการอนุมัติจัดซื้อที่ดินโดยพิจารณาจากตัวเลขและข้อมูลที่ทีมสรรหาที่ดินของแสนสิริได้จัดทำและนำเสนอให้ที่ประชุมผู้บริหารเพื่อพิจารณาและนำเสนอคณะกรรมการของบริษัทเพื่ออนุมัติการซื้อที่ดินและการลงทุนณตามลำดับคุณเศรษฐาในฐานะที่เป็นผู้บริหารสูงสุดและกรรมการของแสนสิริจึงอนุมัติเพียงแค่ราคาและมูลค่าเงินลงทุนเท่านั้นส่วนการทำสัญญาจะซื้อจะขายที่ดิน การชำระราคา และการโอนกรรมสิทธิ์จะเป็นหน้าที่ของทีมสรรหาที่ดินที่จะเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดการและประสานงานท้าในโหมดภายหลังจากที่แสนสิริได้ทำสัญญาจะซื้อจะขายและวางมัดจำซื้อที่ดินไปแล้วเป็นระยะเวลาหลายเดือน ก่อนถึงกำหนดการโอนกรรมสิทธิ์ผู้ขายเป็นผู้แจ้งความประสงค์เกี่ยวกับรายละเอียดวิธีการโอนกรรมสิทธิ์และชำระราคาส่วนที่เหลือให้ทราบว่าต้องการแยกโอนเฉพาะส่วนตามรายชื่อผู้ถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินตามที่เป็นข่าว ทีมสรรหาที่ดินซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในการดำเนินการตามสัญญาพิจารณาแล้วเห็นว่าการดำเนินการดังกล่าวสามารถดำเนินการได้โดยชอบด้วยกฎหมายและยังคงเป็นการปฏิบัติตามข้อกำหนดในสัญญา อีกทั้งไม่กระทบกระเทือนต่อการที่แสนสิริจะได้รับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินโดยสมบูรณ์ตามสัญญาที่ตกลงกันและไม่ได้ทำให้แสนสิริต้องได้รับความเสียหายหรือมีภาระค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมจากที่ตกลงไว้แต่อย่างใด ทีมสรรหาที่ดินจึงตัดสินใจดำเนินการตามที่ผู้ขายแจ้งให้ทราบแสนสิริชำระราคาที่ดินแปลงดังกล่าวเกือบทั้งหมดโดยเช็คและแคชเชียร์เช็คมีการชำระเป็นเงินสดเพียง สามแสนหนึ่งพัน บาท สามแสนหนึ่งพัน บาทถ้วน ไม่ได้มีการชำระเงินสดจำนวนมากตามที่ได้มีการกล่าวอ้างแต่อย่างใด การที่เจ้าพนักงานที่ดินบันทึกว่าการซื้อขายที่ดินมีการชำระด้วยแคชเชียร์เช็คส่วนที่เหลือชำระเป็นเงินสดนั้นเป็นเพราะแสนสิริได้ชำระเงินมัดจำให้แก่ผู้ขายตามสัญญาจะซื้อจะขายเสร็จสิ้นไปก่อนวันจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินหลายเดือนก่อนหน้าทางปฏิบัติตามปกติของกรมที่ดินจะบันทึกส่วนต่างของค่าที่ดินที่ไม่มีการแสดงสำเนาแคชเชียร์เช็คณวันโอนกรรมสิทธิ์ว่าเป็นการชำระด้วยเงินสดการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินแปลงดังกล่าวเป็นการดำเนินการที่กรมที่ดินโดยเป็นไปตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องและได้มีการชำระค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนภาษีเงินได้หักณที่จ่ายภาษีธุรกิจเฉพาะอากรสแตมป์ตามที่มีการเรียกเก็บเรียบร้อยแล้วและแสนสิริได้รับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินตามราคาที่ตกลงซื้อขายกันจากข้อเท็จจริงที่ชี้แจงมาข้างต้นจะเห็นได้ว่าคุณเศรษฐาซึ่งเป็นผู้บริหารสูงสุดและกรรมการของแสนสิริในขณะนั้นได้ปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลรักษาผลประโยชน์ของบริษัทครบถ้วนแล้วและไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องและรับรู้ขั้นตอนวิธีการในการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินตามที่กล่าวข้างต้นเพราะเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นภายหลังการทำสัญญาจะซื้อจะขายและอยู่ในความรับผิดชอบของทีมสรรหาที่ดินที่เป็นฝ่ายปฏิบัติการที่ต้องจัดการให้เป็นไปตามสัญญาและถูกต้องตามกฎหมายธุรกรรมการซื้อขายที่ดินของแสนสิริดังกล่าวเป็นการซื้อขายที่ดินตามปกติในธุรกิจการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ทั่วไปบริษัทขอยืนยันว่าได้ดำเนินการตามหลักธรรมาภิบาลถูกต้องตามกฎหมายโปร่งใสและตรวจสอบได้จึงขอชี้แจงมาณที่นี้อุทัยอุทัยแสงสุขประธานผู้บริหารสายงานปฏิบัติการบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน